สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อตลอดถึงผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO THAILAND by น้ำหมอมนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระปกิณกะทั่วไปสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ในแวดวงสองล้อนี่แหละครับพี่น้อง กับผมน้ำหมอบนะครับผม ครับวันนี้เราจะมาคุยเทคโนโลยี ที่ กำลังถูกจับตามอง บนโลกยนตรกรรมยุคใหม่นะครับผม คือระบบ EV หรือระบบไฟฟ้านะครับผม จากค่ายปีกนกฮอนด้านะครับผม ฮอนด้ามอเตอร์เองประกาศพัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ โดย ตั้งเป้าว่าจะเปิดรถรุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 10 รุ่นนะครับ ภายใน 2 ปีข้างหน้าคือ 2025 นะครับพี่น้อง เมื่อปีที่แล้วมีการ Honda เองมีการเปิดเผยแผนงานธุรกิจ เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะครับ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว 2022 นะครับพี่น้องผมโดยวางเป้าหมายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเลยละครับพี่น้อง เรียกว่า นอกจากพัฒนาระบบไฟฟ้าแล้วยังมาพัฒนาระบบที่มีการนำคาร์บอนมาใช้กับ พลังงาน รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ นั่นคือด้วยการ พัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อรองรับความต้องการของบริโภคทั่วโลกนะครับ ที่มีความต้องการแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่แต่ละโซนนะครับผม โดย Honda เองเตรียมเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 10 รุ่นในปี 2025 อย่างที่กล่าวมานะครับผมเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 1 ล้านคันนะครับ ต่อปีภายใน 5 ปีข้างหน้านะครับ หมายถึง Honda รถจักรยานยนต์ Honda ทั่วโลกนะครับ พี่น้องอีก 5 ปีข้างหน้าตั้งเป้าไว้ 1 ล้านคันนะครับผม และหลังจากนั้นปี 2030 นะครับ หรือ 2030 นะครับผม วางยอดจำหน่ายไว้ที่ 3.5 ล้านคันต่อปีนะครับ ต่อปีนะครับพี่น้องในปี 2030 เนี่ยเป็นรถที่ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ในปี 2030 เนี่ยจะ Honda ตั้งเป้า 3.5 ล้านคันต่อปีหมายถึงทั่วโลกนะครับ แต่ในปี 2025 นี้ตั้งเป้าไว้ว่า 1 ล้านคันต่อปีนะครับ ภายใน 5 ปีข้างหน้านะครับ ภายใน 5 ปีข้างหน้า 1 ล้านคันต่อปีนะครับ หลังจากนั้นไปอีกก็ 2030 นะครับ 3.5 ล้านคันต่อปีก็ไม่ได้น้อยพี่น้องทั่วโลกนะครับผม เราคนดูอีกหน่อยรถ ที่ขับเคลื่อนรถเครื่องของ Honda ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ สันดาปภายในอาจจะเป็น จะเป็นคลาสสิกเรโทรก็ได้ครับผมอาจจะเป็นรถเก่าเป็นโอไปนะครับผมใครมีก็เก็บสะสมไว้สภาพดีๆนะพี่น้อง <laughs> ครับผม ทั้งนี้นโยบายธุรกิจของ รถจักรยานยนต์ของ Honda เองได้ถูกแบ่งเป็น3หัวข้อสำคัญนะครับ คือการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน1นะครับและ2การสร้างสรรค์ยานยนต์ไฟฟ้านะครับและก็การทำให้การใช้รถจักรยานยนต์เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนนะครับผมนั่นหมายถึง Honda ก็จะพัฒนาทุกอย่างทั้งระบบ ต่างๆของระบบไฟฟ้าและแน่นอนว่าถ้ามีปริมาณผลิตที่มากขึ้นราคามันก็ต้องถูกลงก็เป็นวัฏจักรอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ Honda เองก็วางเป้าหมายไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับผมอย่างที่กล่าวมานั่นครับผมยอดก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ1ล้านคันต่อปีภายใน5ปีข้างหน้าและ 3.5 ล้านคันต่อปีภายในปี 2030 นะครับอีกกี่ปีก็นับไปพี่น้อง จากความเป็นกลาง ทางคาร์บอนที่ Honda ได้พัฒนาค้นคว้ามาตลอดแล้วก็ยังมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะครับ ที่ว่าจะช่วยลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยที่สุดก็อย่างที่เราเห็นอย่างที่เป็นอยู่นะครับรถหลายรุ่นของ Honda ก็มีการพัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับเกี่ยวกับในเครื่องยนต์ที่เป็นระบบ สันดาปภายในนะครับผม มีการ คำนึงถึงก๊าซคาร์บอนออกมาตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไปถึงระดับไหนแล้วนะครับผ่านเกี่ยวกับค่าไอเสียนะครับ ควบคู่กันนี้ Honda เองก็มีการสู้มีการค้นคว้าพัฒนามาเกี่ยวกับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานทดแทนอย่างอื่นนะครับผมที่สร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ มีการพัฒนาบางรุ่นมาในบราซิลเองคือก็มีเกิดขึ้นแล้วนะครับ Honda มีพัฒนาที่ในบราซิลนะครับเพื่อให้ใช้พลังงานที่เป็นสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับหมายถึง มี การคายไอเสียออกมาน้อยที่สุดนะครับผม อย่างไรก็ตาม อย่างที่กล่าวมานะครับ Honda เองตั้งเป้าสำหรับรถไฟฟ้าไม่น้อยกว่า10รุ่นนะครับ10รุ่นนะครับพี่น้องภายในอีก2ปีข้างหน้าคือ2025นะครับ แล้วก็1ล้านคัน ต่อปีนะครับภายใน5ปีข้างหน้าหลังจากนั้นก็ 3.5 ล้านคันนะพี่น้องเอ๋ยในปี 2030 โดยจะมีทั้งรถประเภทคอมพิวเตอร์รถขนาดใหญ่รวมถึงรถสำหรับเด็กด้วยนะครับ เพื่อทั้งนี้ก็อย่างที่ Honda วางเป้าไว้คือให้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นทุกคนสามารถใช้ได้อย่างเงี้ย Honda เองจะส่งเสริมโครงการพื้นฐานนะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้มีความแพร่หลายมากขึ้นรวมถึงมีการส่งเสริมการใช้แบตเตอรี่ร่วมของ แบรนด์ต่างๆมากมายนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่ง Honda เองก็ได้วางเป้าหมายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้ก็ยังมีการร่วมกำหนดมาตรฐานของแบตเตอรี่นะฮะให้สลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับผม อย่างทุกวันนี้ Honda ก็ได้พัฒนามาหลายอย่างนะยังมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยเพื่อมอบประสบการณ์กับการขับขี่ที่สนุกขึ้นสะดวกสบายนะครับ ผ่านการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ อย่างที่เราเห็นบนรถหลายรุ่นของ Honda ก็มีการเอาระบบการเชื่อมต่อต่างๆ มาใช้ต่อโทรศัพท์ การเดินทางมี GPS มีโอ้ยสารพันสาระที่เพิ่มว่าสามารถขับรถแล้วคุยโทรศัพท์ได้ฟังเพลงได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ Honda พัฒนามา บนเครื่องยนต์ระบบสันดาปภายในที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั้นก็มีการใช้หลายรุ่นนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์ของ Honda นะครับผมครับผมนี่ก็เป็น เรื่องราวโลกอนาคตของ Honda ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ พลังงานทดแทนที่จะเกิดขึ้นใหม่นะครับ ครับผมนี่ก็มีมาเป็นอย่างนี้นะครับผม สำหรับ เส้นทาง รถไฟฟ้าที่ต้นแบบที่เราเห็นออกมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็คือ EV Cub นะครับ EV Cub Concept นะครับ นี่เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็เรียกว่าจิตวิญญาณมาจากสายพันธุ์ C นะครับผม Honda เองก็ได้มี ปล่อย รถคันต้นแบบออกมานะครับ ซึ่งหลายท่านก็คงอาจจะได้เห็นมาแล้วคันสีขาวพี่น้องในบ้านเรา Honda ตอนนั้นเป็น AP Honda เองก็ได้นำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เมื่อ 2 ปีที่แล้วป่ะถ้าผมจำไม่ได้นั่นเป็นคันต้นแบบนะครับ เป็นรถ EV ขับที่ Honda จะทำเป็นรถไฟฟ้ามาเป็นรถไฟฟ้านะครับ โดยใช้ร่างเงาของรุ่น Super Cub นะครับ C รถคลาสสิกนะครับ สมัยเก่าที่มีทุกวันนี้มันก็ยังมีขายยอดขายกว่า100 ล้านคันนะพี่น้องสำหรับสายพันธุ์ของ Super Cub ตระกูล C ของ Honda เนี่ยนะครับผมเนี่ย Honda ก็ได้จับ ตัวนี้มาเป็นรถต้นแบบสำหรับรถไฟฟ้านะสกูตเตอร์เรียกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่โทษครับไม่ใช่สกูตเตอร์นะครับเป็น EV ขับนะครับ ที่นั่งเดียวขับเคลื่อนด้วยแล้ว ได้ ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันก็จะมาแทนที่ เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้น้ำมันเบนซินนี่แหละครับผม Super Cub นี่อย่างว่าทั่วโลกก็นิยมกันนะครับผมกว่า100 ล้านคันนี้ผมมานะอย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นแค่ concept bike อยู่ครับทุกวันนี้หลายปีผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นรถ ตัวจริงออกมานะครับ เป็นแค่ concept bike ซึ่งรถหลายคนบอกโอ้โหมันสวยงามมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เนื่องจากว่าเป็น EV Neo เนาะ Neo หมายถึงยุคใหม่นะครับ EV Neo นะครับ EV Neo นะครับ ซึ่ง Honda เองก็วางเป้าที่จะพัฒนาอยู่แล้วนะครับ ก็ว่าปรับเปลี่ยนกันไปสำหรับ ตัว EV ขับตัวนี้ก็ยังเป็นแค่ต้นแบบเท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถจะยังไม่เป็นจริงไม่ใช่ไม่สามารถขอโทษทีครับ ยังไม่เป็นจริงขึ้นมาเป็นเพียงต้นแบบอยู่นะครับผมซึ่ง Honda ก็ กำลังพัฒนาแต่เราก็ไม่รู้ว่า concept bike คันนี้จะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ การเป็น EV ของSuper Cub คันนี้นะครับ หลายคนชอบมันมากนะครับ โอเคนะครับนั่นก็เป็นเรื่องอนาคตนะ แล้วก็รถ concept bike คันต้นแบบของ Honda ที่เป็นรถไฟฟ้า ซึ่งก็มีออกมาหลายปีนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยัง ไม่มี คันที่สร้างเป็น เรื่องเป็นราวเป็นจริงขึ้นมานะครับ พี่น้องก็เรียกว่ายังไม่เกิดขึ้นเป็นต้นแบบอยู่ว่างั้นเถอะสำหรับ EV ขับคันนี้นะแต่ที่เป็นจริงขึ้นมาคือในประเทศจีนนะพี่น้องเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม ต้นปี ที่ผ่านมาก็ต้นเดือนมกราเนาะ Honda ในจีนนะครับโอ้โหมีการปล่อยออกมาแล้วครับ3รุ่นนะครับ ตามโปรเจกต์ที่ Honda วางไว้โครงการผลิตรถ 2025 นะที่จะมีอีก 10 รุ่นตอนนี้ในจีนเปิดมาแล้ว 3 รุ่นนะครับ พี่น้องเป็นรถขนาดเล็กนะครับในจีนนะครับผมโดย Honda Motor China Investment นะครับ หรือ HMCI นะครับสำนักงานใหญ่ที่จะอยู่ที่ปักกิ่งนะครับผมแต่ สำหรับรถ 3 รุ่นนี้คือที่เปิดในจีนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือ Honda Cub E DAC E และก็ Zoomer E นี่ ผลิตในโรงงานของ Honda ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีวันวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับ ในประเทศจีนนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวว่า มีการเปิดวางจำหน่ายแล้วครับยังใน โดย Honda EB เรียกว่า Honda เรียกว่าเป็น EB นะครับ เป็น EB Bike นะครับผมโดยวางเป้าหมายสู่ผู้บริโภครุ่นเยาว์เรียกว่าเป็น Generation Z เลยก็ได้นะครับในประเทศจีนนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเป้าหมายเดียวกันคือ Generation Z นะครับ รวมทั้งกลุ่มของผู้หญิงนะครับผม ในประเทศจีนเองก็ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ คือประเภทที่ 1 EB นะครับ EB ก็คือ e-bike นะครับ เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าอย่างที่ 3 รุ่นที่ผลิตมา คือ Honda Cub E DAC E Zoomer E นี่คือเป็นประเภท EB Bike นะครับ คือมีความเร็วสูงสุด ไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือน้อยกว่านะครับ ต่ำลงมานะครับ แต่ไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เป็นประเภท EB นะครับ ในประเทศจีนนะครับ ประเภทที่ 1 นะครับ EB ประเภทที่ 2 คือ EM นะครับผม EM ก็คือ Electric Motorcycle นะครับเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ระหว่าง 26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่เป็นประเภทที่ 2 ในจีนนะครับ ประเภท 1 คือ EB ประเภทที่ 2 คือ EM นะครับและประเภทสุดท้ายประเภทที่ 3 ก็คือ EV เต็มรูปแบบนะครับ Electric Vehicle นะครับมีความเร็วสูงสุด 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับสำหรับ EV นี่จะเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าเต็มรูปแบบเป็นมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม ส่วน EB กับ EM นั้นความเร็วจะถูกจำกัดไปที่หน่อยนี่เป็นข้อจำกัดมาตรฐานที่สำหรับรถที่ขายในประเทศจีนทั้งหมดนะครับจะต้องเป็นไปตามนี้ ฉะนั้นรถ 3 รุ่นนี้ก็ที่จึงถือว่าเป็น EB Bike นะครับ เพราะมีความเร็วไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับการใช้งานนะครับผม นั่นคือ Honda Cub E Dash E และก็ Zoomer E นะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นธีมใหม่นะครับที่ค่าย Honda ผลิตขึ้นมานะครับสำหรับ ผู้บริโภคที่เป็น Gen Z หรือ Generation Z นะครับผม นะทุกวันนี้มันก็ถือว่าเป็นมากกว่าวิธีการขนส่งทั่วไปนะครับผมในจีนนะครับรถจักรยานยนต์ถือว่ามีบทบาทมากนะครับ โดยเฉพาะจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ electric นะครับมีในเมืองบางเมืองนี่รถประเภทสันดาปภายในไม่สามารถจะเข้าได้นะครับ ต้องมีขออนุญาตเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นบางพื้นที่ให้ใช้เฉพาะรถไฟฟ้าอย่าง ในมหาวิทยาลัยหลายที่ในสถาบันการศึกษาก็มีการนำรถไฟฟ้ามาใช้อย่างค่อนข้างมากแพร่หลายกันในประเทศจีนนะครับผม ถือว่ามันมีบทบาทมากในจีนนี้รถไฟฟ้ามีค่อนข้างเยอะมากพี่น้องอย่างที่เราทราบกันแม้กระทั่งรถยนต์ที่หลายรุ่นที่เข้ามาในบ้านเราเรียกว่าไปไกลนะครับ ยอดจองก็ถล่มทลายนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับ EB 3 รุ่นนี้ทางไทยฮอนด้าจะมี นำเข้ามาโชว์ไหมที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาศกนี้นะครับผมคือ Honda ขับ E Dash E และ Zoomer E ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาโชว์หรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ดูภาพดูอะไรประกอบมันมีสวยงามนะครับผมถือว่าเป็น3รุ่นที่ Honda ตั้งเป้าไว้นะครับ ที่ว่าจะนำเสนอความรู้สึกใหม่คุณค่าสร้างความประหลาดใจและการเลือกให้ผู้บริโภคชาวจีนรุ่นใหม่ด้วยก็อยู่ใน นโยบายหลักของ Honda Motor ที่กล่าวมา ตอนต้นนั่นแหละครับ ซึ่งทั้ง3รุ่นนี้เป็นการใช้รูปแบบการออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผม เรียกว่ามันก็ถอดแบบมาจากรถรุ่นที่มีอยู่แล้วนั่นแหละครับผม ซึ่งก็ถือทั้ง3รุ่นนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายของ Honda ที่จะเปิดรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รวมกว่า 10 รุ่นนะครับ ในภายใน 2025 นะครับ ก็คือ 2 ปีข้างหน้าตอนนี้ก็ออกมา 3 รุ่นนะครับ โดยวางขายในจีนทั้งหมดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีขายมายังประเทศอื่นไหม อย่างเวียดนามนี่ได้ข่าวว่าอาจจะมีการเข้ามาขายแต่ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ในจีนนี่มีขายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างผลิตตามสร้างขึ้นมาตามกฎตามมาตรฐานของประเทศจีนนะครับผม จึงก็มีความสวยงามอย่างที่ดูนะครับมีรถทั้ง3รุ่นนี้มีบันไดด้วยนะครับพี่น้อง มีบันไดสามารถปั่นได้นะครับผมเมื่อ พลังงานไฟฟ้าที่ชาร์จไว้มันหมดลงเนี่ยก็สามารถปั่นต่อไปได้ทำให้ผมนึกย้อนไปถึง เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วของ Honda รถสกูตเตอร์รุ่นหนึ่งที่นำเข้ามาขายเป็น Little Honda พี่น้องใช้น้ำมันนะครับรุ่น Little Honda สมัยก่อนใช้น้ำมัน แต่เวลาน้ำมันหมดเนี่ยกลางทางเนี่ยสามารถปั่นไปได้แทนจักรยานได้นะครับโอ้เนี่ยผมว่าเทคโนโลยีบางอย่างถึงมันจะเป็นยุคสมัยใหม่ แต่มันก็ย้อนไปถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับ เพราะว่าอย่าง Little Honda มันมีมาแล้วนะครับ แต่ใช้น้ำมันแล้วก็ปั่นได้เหมือนจักรยาน ฉะนั้น EV Bike ของ Honda นี่ก็เหมือนกันครับ ถ้า ไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็สามารถปั่นเหมือนจักรยานไปได้นะครับ พี่น้องเนี่ยมันสุดยอดตรงนี้ครับ มีการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยเก่ายุคโน้นมาใช้ด้วยนะผมว่านะ มันคือการผสมผสานดังนั้นผมถึงบอกว่า อย่าลืมอดีตที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ก็มันคือรากฐานของโลกยุคใหม่นะครับ ถึงมันจะใหม่ยังไง มันก็ยังมีเรื่องราวของอดีตเข้ามาผูกพัน มาผสมผสานใช้กันนะครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เก็บมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเทคโนโลยี ในยุคนี้นะครับผมทุกอย่างเป็นดิจิตอลเป็นเทคโนโลยีใหม่หมดแล้ว ในแวดวงยนตกรรมเองก็รถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ ในจีนนี่ถือว่า ไปไกลแล้วนะครับ จีนเองไม่ได้มุ่งแข่งเครื่องยนต์สันดาปภายในกับต่างประเทศเท่าไหร่นะครับ ผมว่าจีนมาเน้นไฟฟ้าและโลกในโลกยุคต่อไปเผลอๆสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากจีนในที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าจีนอาจจะเป็นผู้นำยานยนต์อีกประเภทหนึ่งก็ได้นะครับ โดยจีนไม่ต้องไปแข่งเรื่องเครื่องยนต์สันดาปภายในต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้หลายรุ่นรถไม่ว่า จักรยานยนต์หรือรถยนต์นะครับ ในจีนมีใช้รถไฟฟ้าโอ้โหเยอะแยะไปหมดหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับ มอไซค์เองก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มอไซค์เองของจีนก็มีขายในเวียดนามในลาวด้วยนะครับ พี่น้องมีหลายรุ่น มีผู้บริโภคในลาวในเวียดนามอะไรเงี้ยมีการเอารถไฟฟ้ามาใช้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ โอเค พี่น้องยาวหน่อยเนาะก็เล่าสู่กันฟังใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ เขียนมาในคอมเมนต์นะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์คิดว่าต่อผู้บริโภคทั่วไปต่อ สังคม ยวดยานยานยนต์สองล้อในของ พี่น้องสหายเราก็ เขียนมาแชร์ความรู้กันนะครับผมคิดว่าเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่สนใจ ข่าวคราวในแวดวงสองล้อ ได้นะครับผมก็แชร์กันมานะครับทักทายกันมาได้นะครับพี่น้องโอเคครับผมนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกที่ผมเก็บมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ อนาคตของ รถไฟฟ้านะครับแล้วก็รถจีนเนี่ยแบ่งเป็น3ประเภทที่กล่าวมาก็ลองดูนะครับพี่น้อง ก็ลองติดตามดูภาพสไลด์ประกอบไปด้วยนะครับผมโอเคครับอย่าลืมให้กำลังใจผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมน้ำหมอมนะครับ MOTOBIKE SOLO THAILAND สารพันสาระปกิณกะทั่วไปในแวดวงสองล้อสลับสับเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ